สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ตรีนุชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาจ่อแยกรายวิชาประวัติศาสตร์หวังบ่มเพาะให้นักเรียนภูมิใจความเป็นไทยชงสพฐ.เสนอบอร์ดเห็นชอบร่างกระทรวงศึกษา 28 พฤศจิกายนนี้ด้านกุลธิดาคณะก้าวหน้าทวิตแฮชแท็กช่วยตรีนุชหาหนังสือเรียนประวัติศาสตร์พร้อมแนะหนังสือ 6 ตุลาเขียนโดยธงชัย วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมานางสาวกุลธิดารุ่งเรืองเกียรติสมาชิกคณะก้าวหน้าโพสต์ Twitter ติดแฮชแท็กช่วยตรีนุชหาหนังสือเรียนประวัติศาสตร์หลังเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเตรียมปรับแยกรายวิชาประวัติศาสตร์ออกมาเทียบเท่ากลุ่มสาระ แต่เวลาเรียนเท่าเดิมเพื่อให้นักเรียนรักชาติและหวงแหนวัฒนธรรมไทย โดยกลุ่มแรกที่กุลธิดาเสนอคือ 6 ตุลาจำไม่ได้ลืมไม่ลงเขียนโดยธงชัยวินิจกูลศาสตราจารย์กิตติคุณประจำภาควิชาประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประวัติศาสตร์ไทยแห่งมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันทั้งนี้กรณีดังกล่าวสืบเนื่องจากเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์รายงานเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าตามที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการพัฒนาและการปรับปรุงการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ให้มีความน่าสนใจที่ผ่านมาศึกษาธิการมีนโยบาย 8+1 โดยการกำหนดโครงสร้างเวลาเรียน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้และให้สถานศึกษาขั้นพื้นฐานจัดรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์แยกออกมา1รายวิชาอย่างชัดเจน เพื่อบ่มเพาะให้นักเรียนภาคภูมิใจรักความเป็นไทยหวงแหนในสิ่งที่บรรพชนให้ไว้เป็นมรดกทางปัญญารักษาสืบสานต่อยอดและนำมาปรับประยุกต์ในปัจจุบันไปแล้วนั้นนางสาวตรีนุชกล่าวต่อว่าเพื่อให้มีการแยกรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ออกมาเป็น1รายวิชาอย่างเป็นทางการจึงมอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐ.เสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกพฐ.ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการบริหารการจัดโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้และ 1 รายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ของสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและพิจารณาแนวทางขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง ปีงบประมาณ 2566 เพื่อเป็นแนวทางให้ต้นสังกัดของสถานศึกษา และสถานศึกษาสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในร่างประกาศศึกษาธิการฉบับดังกล่าวกำหนดให้สถานศึกษาขั้นพื้นฐานจัดโครงสร้างหลักสูตร สถานศึกษา 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ 1 รายวิชา โดยจัดเวลาเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับประถมศึกษา 40 ชั่วโมงต่อปี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 40 ชั่วโมงต่อปี 1 หน่วยกิตต่อปี และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รวม 3 ปี 80 ชั่วโมง 2 หน่วยกิต ซึ่งสถานศึกษาสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยวิธีการหลากหลายเช่น การใช้พิพิธภัณฑ์เป็นสื่อ การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และต่อยอดประวัติศาสตร์สู่งานอาชีพ การบูรณาการประวัติศาสตร์กับรายวิชาอื่น และศึกษานอกสถานที่และแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์เป็นต้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า หากบอร์ดกพฐ.พิจารณาให้ความเห็นชอบและตนได้ลงนามในประกาศศึกษาธิการฉบับดังกล่าวแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่จะเห็นได้ชัดคือ จะมีการแยกรายการการประเมินผล การเรียนวิชาประวัติศาสตร์ใหม่ โดยในแบบรายงานผู้สำเร็จการศึกษา ปพ.3 จะมีการแสดงผลการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์แยกออกมา จากเดิมที่รวมอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวต่อว่า การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมืองในปีงบประมาณ 2566 นอกจากจะเน้นเรื่องการเรียนการสอนแนวใหม่ สร้างการรับรู้ เน้นย้ำความสำคัญ โดยจะออกเป็นประกาศสธ.ในเรื่องดังกล่าวแล้ว ยังมีการวางระบบสนับสนุนอย่างเหมาะสม ให้ครอบคลุมทุกมิติ เช่น การจัดกลุ่มตัวชี้วัดประวัติศาสตร์ และสาระหน้าที่พลเมือง เพื่อลดความซ้ำซ้อนของตัวชี้วัด การส่งเสริมประสิทธิภาพจัดการเรียนรู้ โดยส่งเสริมให้ใช้แหล่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เป็นห้องเรียนอาทิ อุทยานประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ และเรียนรู้ชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากแหล่งเรียนรู้ไปต่อยอด ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเกิดเป็นจริยธรรมของนักเรียน การสร้างเครือข่ายความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยบูรณาการการทำงานข้ามกระทรวงเช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วัฒนธรรมจังหวัด การท่องเที่ยว พิพิธภัณฑ์จังหวัดเป็นต้น อีกทั้งการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมเป็นเลิศด้านจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง การใช้สื่อดิจิทัล และวิธีการเรียนรู้สมัยใหม่ และมีการติดตามให้คำปรึกษา และประเมินผลการดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ